เอาอีกแล้ว คุณนายสายเสมอ ป่านนี้ไม่มาอีกจอย อ้าว รถติดอะไรอีกสิเนี่ย FaceTime มาทำไม จอย
ฮัลโหลเต๋อ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
คือเต๋อลืมบอกเต๋อไปอะว่าเทปนี้นะเราแบบจะไป survey หาที่แบบถ่ายทำเทปหน้าแบบสวยๆอะไรแบบเนี้ย
อ่าจอยเดี๋ยวนะโทษนะข้างหลังนั้นทะเลใช่ไหม ทะเลใช่ไหมนะฮะ
ใช่แล้วนี่ไงดูสิ
จอย นี่เรามีนัดกันนะเนี่ยเฮ้ย
แบบร้อนมากเลยเต๋อเราแบบเหนื่อยแบบเหงื่อออกไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยอะเพราะว่าเรานะคือจะมาหาที่แบบว่าสวยๆใหม่ๆเพื่อที่จะถ่ายทำเทปต่อไปอะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเราส่งสองสาววัยรุ่นน่ารักน่ารักเลยเป็นผู้ช่วยเต๋อแล้วยังไงก็ดูแลน้องให้ดีด้วยนะเราขอไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย
จอย จอย โอ้ยอันนี้แรงที่สุดเลย ไปทะเลเลย สาวสวยใครอ่ะ ใครมานะ เฮ้ย
ทายสิใครเอ่ย
เฮ้ยต้องเป็นสาวๆที่จอยส่งมาแน่เลยอ่ะใครอยากเห็นหน้าแล้วว่ะ
ดีใจแล้วสิ
เฮ้
แหมไม่ทำหน้าดีใจค่ะกันได้พี่เต๋อ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มากเลย
หรือว่าดีใจ
อ้าวไหนๆก็มากันแล้วทักทายคุณผู้ชมก่อนเลยแล้วกันนะครับเช้าอาทิตย์แบบนี้นะครับเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็ค
เปรี้ยวปากเช็คอินเย้และแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับน้องฝนน้องเบล
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเปรี้ยวปากนี้ได้ทำการบ้านอะไรหรือเปล่าน้องฝน
ของฝนเนี่ยนะ search อาหารมา
โอ้ยเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นหมูย่าง
โอ้
อืม
โอ้
ชีส
โห
หมูเกาหลี
เอ้า
เค้กลาซานญ่าพิซซ่า
เออ
โอ้ยฟิน
ชอบเนอะชอบพวกอาหารอะไรพวกนี้เนอะเราชอบป่ะเราชอบป่ะ
อ่าชอบค่ะ
ชอบเนอะได้ไปกินนะเออไม่ได้กิน
วันวันนี้ได้กินแล้ว
อ้าว
จะบอกว่าทุกสิ่งที่พูดมาไม่ได้กินเพราะอะไรรู้ไหมช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพาไปอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องกันครับเขาเรียกว่า good taste good feeling เลยถึงจะเป็นอาหารเจแต่ไม่จำเจเพราะว่ารสชาตินี่เด็ดการันตีเลย
เลี้ยงไว้เนาะวันนี้
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะมา
ทายาทอสูรทายาทอสูรชัดๆจอย
เร็วๆพี่เต๋อหิวแล้ว
จอยทำอะไรลงไปอะจอย
โอ้
นี่
น่ากินมากอะพี่เต๋อกินเลยเนาะ
น่ากินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราแนะนำอะไรบอกคนเขาหน่อยไหมว่าเราอยู่ที่ร้านไหนบอกคุณผู้ชมก่อนครับวันนี้นะครับเราพามาเปิดท้องรับบุญกันที่ร้านแรกเลยนะครับเป็นร้านอาหารเจชื่อร้านเจเทียนจินนะครับซึ่งร้านนี้นะครับเปิดมากว่า
โอเค
ยี่สิบ ปีแล้วด้วยและที่สำคัญคือเปิดทั้งปีเลยสำหรับคนที่ทานอาหารเจก็สามารถมาทานได้ตลอดเลยครับนี่เมนูทั้งหมดที่เป็นเจทั้งหมดเลยนะครับเริ่มที่อันนี้เลยแล้วกัน
อืม ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
ปลาทอดค่ะบาปไหม
คือชูชีปลาแต่ทำมาจากอะไรรู้ป่ะครับ
ทำจากอะไรคะ
ฟองเต้าหู้เขาบอกว่าเครื่องเครื่องชูชีนี่แบบเต็มที่เลยนะอ่ะ
ชิมได้เลยไหม
ขอบคุณค่
หน้า
เอ
ะ
ตาดีมากเลยอ่ะ
อ ขอบคุณมากนะครับฝน
ปลาปลาค่ะ
อ่ะ เปล่าไม่ใช่พี่เต๋อ
ปลาปลอมด้วยปลาตู้
<laughs>
คือปกติฝนก็กินเจนะแบบอาม่าเป็นคนจีนนะคะแต่ว่าไม่เคยเห็นอาหารที่แบบหน้าตาดูไม่
เหรอ
อืม
ออกอ่ะ
อืม
อร่อย
ฝนมีชื่อจีนเหรอดูไม่ออกเลย
เออไม่ดูไม่ออกไม่ออกตาโตมากเลย
เนาะ อืมเนาะ
ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะชื่อว่าลาบวุ้นเส้นยอดมะพร้าวอ่อนเขาบอกว่าตัวหมูสับเนี่ยคือใช้แทนเป็นเต้าหู้
อืม อืม
ใช่แล้ว
ขอ present คิดว่าเบลไม่รู้จักชัวร์อันนี้เขาเรียกว่าแกงคั่วใบชะพูและในนี้ก็มีเห็ดห้าอย่างใส่พริกแกงใต้เอ่อ
นี่อะไร นี่ อืม อืม
นี่นี่นี่มีอันหนึ่งอันหนึ่งอันนี้
แกง
อืม
น้ำพริกเผาเห็ดหอมแล้วก็ผักรวมนั่นเองหอมไหมพี่เต๋อดมสิ
ไหนดมซิ อืม
อืม
นี่เห็ดห้าอย่างมีเห็ดอะไรบ้างอ่ะ
มีเห็ดเบอร์หนึ่งเห็ดเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่และเบอร์ห้า
โหหลากหลายจัง
เออดีดี
ใช่
โอ้
ดี
ต่างกันมากเลย
โหตายตายโอ้โหเลือกกันไม่ถูกเลยเนาะแต่นี่คือรสชาติก็จัดจ้านเหมือนกัน
พี่นำเสนออันนี้เลยเบลถ้าชอบแบบเผ็ดๆมันคือยำปลาเค็มเจอ่ะอ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
จึ๊บ โอ้ หอม
อืม
ครบเครื่องยำมีความแบบเค็มเปรี้ยวเผ็ด
อืม เออที่แปลกคือว่า รสชาติมันเหมือนมีความเป็นปลาเค็มจริงๆนะครับแล้วมันเข้ากับยำมากอ่ะเดี๋ยวพี่ขอทานน้ำหน่อยมันไม่เผ็ดเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ให้กลับบ้านได้จริงใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปซื้อถุงพลาสติกข้างล่างให้
ดีค่ะ
เบลชอบไหนสุด
<laughs> ชอบอันนี้อ่ะอันนี้ก็อร่อยชอบสองอันนี้
เหมือนแล้วอันนี้แบบรสชาติโรแมนติกมาก
อืมอร่อยมาก
อืม ทานอาหารรสชาติจัดจ้านแบบนี้ได้ทานน้ำแร่รู้สึกสดชื่นขึ้นนะ
ใช่ค่ะอีกอย่างนะคะในช่วงกินเจเนี่ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าร่างกายเนี่ยเราจะได้พักการกินเนื้อสัตว์เพราะการกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันย่อยยากใช่ไหม
อืม ครับ อืม อืม จริงครับซึ่งจริงๆแล้วการกินเจก็เป็นประเพณีที่ชาวไทยเชื้อสายจีนทำกันมาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็จะเริ่มทานเจกันตอนวันขึ้นหนึ่งค่ำนะครับถึงวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจันทรคติครับผม
ค่ะ
เย่ส่วนปีนี้
อืม
อืม
นะคะเราจะเริ่มวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
บอกคุณผู้ชมก่อนว่าร้านนี้มาไงครับ
ค่ะก็ร้านนี้นะคะอยู่ถนนเจริญกรุงนะคะซอยสีเวียงนะคะเข้ามาห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเจอเลยพี่ฝนหิวน้ำมาไปไปร้านกันปะไปไปพี่เต๋อร้านต่อไปเบลเลือกนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวสตาร์ทรถรอ
แล้ว
ได้
นะพี่เต๋อเนาะ
แล้วแล้วแล้วพี่แล้ว
ได้
ขอบคุณ
พี่ไต่นะ
เออเออ
ค่ะ
ป้าป้าป้าหิวน้ำมาป้าเถอะ
ได้
กินฟรีกินฟรีไป
เกลียดคำว่ากินฟรีเหมือนกันอ่า
เออเก็บเก็บตังค์ที่คนดีนะคะ
ครับผม จอย ถ้าจอยจะส่งพายะละสูตรมาแบบนี้นะทีหลังไม่ต้อง train มาดีเลยนะฮะ
ช่วงหน้าไปเช็คอินเทรนด์เมนูอาหารเจแบบฟิวชั่นสปาเกตตี้คาโบนาร่าเจและซาลาเปาเจแป้งนุ่มๆรับประกันความอร่อยอีกสักครู่จ้า
ปกติแล้วไปไหนมาไหนกับเบลบ่อยปะ
ไปนะ
อ่ามาแล้
ไม่เจอเขาคุยอะไรอ้าวแล้ว
ว
โอ้กำลังเมาส์อยู่เลย
เปล่า
นี
โหน่ากินมาก
่
โอเอ็มจี
แนะนำเลยดีกว่านะคะ
ได้จ้ะ
อันนี้เรียกว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าเจนั่นเอง
อืม
อืม
อ่าส่วนอันที่กรอบๆเนี่ย อันนี้มันคือทำมาจากมันบด และข้างในอ่ะเป็นเห็ดออริจิ
ครับ อ
อ๋อ
อ่าใช่
ื
ได้ยินว่า
แล้ว
ม
เป็นซอสถั่วเหลืองด้วย
ใช่แล้วส่วน
จริงเหรอ
ขอชิม
เส้นแล้วก็ซอสเนี่ยทำมาจากถั่วเหลืองหมดเลย
อ
ชิมก่อน
ืม
ขอชิมครีมก่อน
โอ้ยแล้วนี่อะไรครับนี่อะไรครับ น้องฝน
อืม อันนี้นะคะเรียกว่าผัดหมี่หยางโจวค่ะ
กินเลยดีกว่า
อืม คือดูจากสีรู้ว่ารสชาติน่าจะเข้มข้นน่าจะอร่อย
อืม
ใช่ค่ะ
แน่นอนแต่นี่คือร้านอะไรใครจะบอกพี่ได้บ้างเนี่ยที่พาพี่มาเนี่ย
อ่ะ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Home Cake Cafe นะคะ
ครับ
ซึ่งร้านเนี่ยเปิดมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่า
อืม
ครับ
เพิ่งได้รีโนเวทใหม่ ให้ทันสมัยมากขึ้น
อืม
มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน
อืม
มีแบบฟิวชั่น
ค่ะ
มีทุกอย่างเลย แล้วก็รวมถึงอาหารเจด้วย
อืม
แล้วก็อันนี้
ใช่ ชิมเลยดีกว่า
เรียกว่าอะไรพี่เต๋อ
กะรอจี
กะโรจิ
คืออะไรอ่ะ
กะรอจีจะเป็นเหมือนขนมทานเล่น มันจะเป็นเหมือนแป้งก็จะมีพวกแบบ
เป็นแป้งข้าวเหนียวปะ
น่ารัก
เออแป้งข้าวเหนียว
คะ
แล้วก็จะมีพวกเออ
ถั่วงา
ถั่ว
เออถั่วงาอะไรพวกเนี้ยทานด้วยกันรสชาติก็อร่อยดี
อืม
อืม อร่อยแซ่บด้วย
นี่มันคาโบนาร่าเลยอ่ะ
นัว
อืมคาโบนาร่าอร่อยเนอะเส้นมันนุ่มมากเลยอะ
โอ้ขอแอบเปิดจึ๊บ
ได้ ไม่ต้องโอ้ยถ้าอย่างงี้ไม่ได้เรียกแอบหรอก
เหมือนแบบ เหมือนเหมือน
เดี๋ยว
hash brown มาปั้นอ่ะ
ต้องบอกว่าซาลาเปาเนี่ยเป็นทีเด็ดของที่ร้านเขาเลยครับ
น่ากินเนาะ
อืม
เป็นซาลาเปาเจครับ มีให้เลือกด้วยกันหลายไส้แป้งนี่ก็จะเป็นแป้งโฮลวีตกับแป้งชาเขียวเลือกได้ด้วย
เนี่ย
อืมอืม
เดี๋ยวคนเปิดให้ดู
ไงอันนี้อันนี้น่าจะเป็นงาดำนะ
อันนั้นงาดำเหรอ
งาดำ
ไหนดูซิ
อืมปึ๊บโอ
งาดำ
้
โห
ไส้แน่นมาก
ใช่
ควันยังนี่อยู่เลย
กลิ่นหอมนะคะ
อืมพอมันเป็นแป้งชาเขียวด้วยนะทำให้ตัวแป้งมันหอมด้วยนะ พอหอมแล้วทานกับงาดำซึ่งมันมีรสชาติหอมๆอยู่แล้ว อร่อย
ค่ะ ลง
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
หวานหวาน
มันเป็นขนมที่เขาทานเล่นกัน ปกติแล้วชอบทานอาหารประเภทไหนอะไรยังไงอย่างฝนนี่เห็น
ค่ะ
อินเทรนด์ตลอดเลยลงโลกรูปเลิฟ
จริงๆชอบทานอาหารเผ็ด พอแบบอย่างเงี้ยได้รสเผ็ดๆก็รู้สึกว่ามันมันสดชื่น
อืม
จี๊ดจ๊าด
กว่าอะไรเงี้ยแต่อย่างเบลก็จะแบบมีร้านไอติมโปรดที่เคยไปกินอะไรเงี้ย
เออเบลชอบกินอะไร
ใช่เบลจริงๆเราชอบกินพวกอาหารญี่ปุ่นกับข้าวแกงไปเลยแถวมอมันจะมีข้าวแกงที่แบบอร่อยมากอะไรอ่ะ
อืม เหรออุ้ยจะกินกันเยอะแต่ทำไมไม่
แล้วพี่เต๋อว่า
ยังตัวเล็กอยู่เลย
ห้ามใจ
เหรอ
ห้ามใจก็อาจจะบางทีดมแค่ดมแค่ดม อืมใช่ก็จะ
อืม
อิ่มเลยเบลเบลดมเบลอิ่มเลย
อิ่มเลย
อืมข้อก่อนกำหนดปะ
อะไรนะ
หมายถึงว่าทำไมมัน <laughs> ให้คุณผู้ชมโหวตมาดีกว่านะครับโหวตเข้ามาเลยครับว่าเมนูไหนนะครับเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับสองสายแรกครับรับ voucher มาทานที่ร้านมูลค่าห้าร้อยบาทไปเลย
ค่ะ และห้าสายถัดไปนะคะ รับสมาชิกฟรี at Kitchen นะคะ หนึ่งปีเต็มเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านนี้มาง่ายมากค่ะ
อืม
ค่ะ
มาสาทรซอยสิบเอ็ดนะคะร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้
เออผิดโต๊ะป่ะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผิดหรือเปล่าครับ
ถูกแล้วค่ะพี่เต๋อถูกแล้ว
ค่ะ พวกหนูสั่งเองอะค่ะ
ใช่ อ่ะค่ะ อ่ะ
ไปสั่งตอนไหนเนี่ย
งั้นเดี๋ยวก็เก็บตังค์กับพี่คนนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็บางอันก็เอากลับบ้านด้วย
อันนี้ ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันจะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่เต๋อพี่เต๋อก็จำนำเสื้อจำนำกระเป๋ารองเท้ากางเกงยีนแล้วก็ทำงานที่ร้านนี้แทน
อืม
เออพี่
ค่ะ ส่วนช่วงต่อไปนะคะ พี่ออนคนสวยรออยู่กับช่วง Go on Check In นะคะ
แล้วทำไม หาร กันหารกัน
ได้ข่าวมาว่าเนี่ยมีอาหารอร่อยรออยู่เลย ไปกันเลยค่ะ
พี่อันนี้
ช่วงหน้ากลับมาอร่อยกันต่อกับอาหารเจไทยโบราณ แกงเผ็ดเห็ดหอมย่าง ยำตะไคร้เต้าหู้ฟูดอกไม้สด หน้าตาสวยแถมอร่อยด้วยอีกสักครู่นะคะ
คือร้านนี้นะครับต้องบอกว่าเราอยู่ที่ร้านมังคุดคาเฟ่ซึ่งเป็นร้านอาหารที่แบบเหมือนนำอาหารมารวมกับศิลปะรวมกับแบบวัฒนธรรมความสวยงามของความเป็นไทย
ค่ะ
คงไว้ในอาหารทุกจานเลยดูสิ
ค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะ มันเป็นแกลเลอรี่คาเฟ่เรียกว่าได้โชว์พวกแบบรูปภาพของ artist ดังๆ
อืม
ไว้ข้างบนเต็มเลย ถูกต้อง
ค่ะแล้วเขาบอกว่าอาหารนี้ไม่ใช่อาหารไทยธรรมดานะคะจะเป็นอาหารแบบไทยโบราณค่ะก็หาทาน
เหรอ
อืม
ได้ยากขอนำเสนอของตัวเองก่อนได้ไหม
อะไรอ่ะ
นี่อะไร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 
อันนี้เขาเรียกว่าช่อม่วงกับจีบนกในนี้มีไส้เห็ดหอมกับไชโป
โอ้ นี่ อืม
อืม
๊
ส่วนอันนี้นะคะเป็นยำตะไคร้เต้าหู้ฟูดอกไม้สดค่ะ
อืมครับ อืมนี่น้ำตะไคร้ของจริงนี่เราต้องใส่น้ำยำด้วยดู
ราดเลย
โอ้
ดูดู
อืม
คือที่ร้านเนี่ยค่ะดอกไม้ที่ปลูกเองค่ะเมื่อกี้ฝนเดินผ่านมาก็อยู่รอบร้านเลยใช่ก็
อืม อ๋อ
อืม
มาประกอบเมนูลองว่าปลอดภัยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
เมนูข้างหน้าพี่เนี่ยโหชื่อเลิศล้ำมาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
ห่มรักในสวน
โอ
อ๋อ แปลว่าต้อนคนทำนี่คือต้องห่มไปแล้วก็ห่อไปใช่ปะ
ย
เบลต้องนอนแล้วแหละพี่ว่าเนาะเราควร
<laughs> นอนไปเยอะแล้ว
คือเมนูนี้คือเหมือนแบบเหมือนแบบเขาจะเอาแป้งเนี่ยครับแล้วข้างในก็จะมีไส้ก็จะ
ไหนขอดูหน่อย
เป็นแป้งยวนปะคะ
เป็นพวกแบบ
ใส่นี้เลย
ใช่ใช่ใช่ข้างในก็จะมีไส้ที่เป็นพวกแบบผักต่างๆมีดอกไม้มี
ในนี้มีดอกอัญชัน
อ่ะกินเลย
เส้น
มีกุหล
ละกัน
มี
าบ
ใช่มีดอกอัญชันมีดอกกุหลาบมีแกงด้วยนะเป็นแกงเผ็ดแกงเผ็ดเห็ด
แกงเผ็ดเห็ดเหรอคะ
ใช่ครับนี่
ไหน
เห็ด
อืม
แกงเผ็ดเห็ดย่างซึ่งเป็นเห็ดหอมด้วย แล้วก็จะมีใส่พวกอ่าพวกเครื่องมะเขือ เนี่ยดูเข้มข้นเลยทานได้ไหม
ได้ค่ะขอขอชิ้นหนึ่ง
อ่านี่
เราได้กุหลาบมาเป็นกีบเลยอะพี่โต
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าอันนี้อร่อยมาก
เขา ห่มรักในสวน
เกิน
เกิน
อ๋อโทษโทษ
เอา
กินไหมปกติชอบกินน้ำคนอื่นนะ
<laughs> ไม่ใช่
เบลชิมแกงยัง
ชิมแล้ว
มันแบบมีความหอมกะทิอะแล้วก็
ใช่
เคยกินแต่แกงเผ็ดเป็ดย่างพอมาเป็นเห็ดแล้วรสชาติไม่เพี้ยนเลย
อืม
แต่ว่านอกจากจะมีเมนูเจนะคะยังมี
ครับ
ชึบ
เมนูที่ไม่เจด้วยเช่นอันนี้เลยพาวิ present มาอันนี้คือผัดไทยล้านนานั่นเอง
ฮะ
ค่ะ
ชื่อดูอลังการมาก
อืม นี่ครับเมี่ยงดอกอัญชัน
อืมอันนี้ฝนชอบ
อุ้ยน่ารัก
คุณรับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าอร่อยมากแล้วก็โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมอร่อยขนาดนี้นะครับ เราก็มีผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารเจตราเด็กสมบูรณ์มามอบให้นะครับ เด็กสมบูรณ์ผู้นำในการสืบทอดเทศกาลกินเจครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เห็นว่ามีโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับถ้าลูกค้าที่มาทานในวันออกอากาศก็มอบเมนูผมรักในสวนให้ฟรีเลยครับ
อืม โอ้เหรอครับ แล้วจะมาทานได้ยังไงครับ
เอ่อก็วิ่งเข้าถนนสาทรเอ่อเข้าราชพฤกษ์ข้ามแยกบรมราชชนนีแล้วก็กลับรถใต้สะพานสวนผักครับอยู่ปากซอยราชพฤกษ์สามสิบสี่
ไม่ผิดหวังครับมังคุดคาเฟ่ครับ อร่อยมาก นี่อะไรรู้ไหม
อายายเอ๋ย
ค่ะ
ขนมสัมบันนี
ค่ะ
เคยทานไหม
อืม ไม่เคย
ฝนว่าฝนเคยทานที่เป็นสีเหลือง
เออ มันจะเป็นสีสี
ใช่ไหม
อาจจะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันมอบดอกไม้ให้เธอนะเบล
ขอบคุณนะจ๊ะอู้
เพลงที่พี่เต๋อชอบร้องไงปลูกกุหลาบแดงไว้เก้าวันเก้า
เออ ไม่ไม่ได้ร้องบ่อยขนาดนั้นเปล่า
บ่อยทุกวันเลยจำได้เลย
มาคุยกับสาวๆบ้างดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คู่จิ้น ดาวกับก้อย
ไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
จากซีซั่นที่แล้วมันค้างคากันเพราะเขาหนีไปคอนเสิร์ตกับผู้ชายอีกคนนึง
ครับ อุ้ยแรงจัง
เราก็แบบเฮ้ยอะไร
อืม ก็แกทิ้งฉันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบทบาทหรือเปล่า <laughs> หรือจริง
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะอ่ะ
ค่ะแล้วพอมาซีซั่นนี้เราก็แบบเหมือนมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะได้เขาคืนมาก็เลยพยายามพยายามทำทุกทางที่แบบ
ครับ อื ม
ง้อเขาอะไรเงี้ยอย่างที่ได้เห็นใน trailer ไปแล้ว
อืม แล้วความน่าสนุกของซีซั่นนี้คืออะไรครับผม
นิดเดียว เพราะว่ามีตัวละครใหม่มาเยอะมากแล้วก็เพิ่มสีสันให้ค่ะ
อืมแล้วก็จะมีเรื่องครอบครัวมากขึ้นด้วย
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากซีรีส์มี
ใช่
เห็นว่ามีอะไรพิเศษพิเศษที่เกี่ยวกับซีรีส์ด้วยแต่ว่าไม่ใช่ตัวซีรีส์เอง
อันเป็นโปรเจกต์ข้างนอกค่ะเป็น photobook ชื่อว่าฝนเบล
ใช่
Real Life ไปถ่ายกันที่ญี่ปุ่นมาสนุกมาก
ครับ หรอ
คือเราเนี่ยจะไปสะกดรอยหนังของแต่ละเรื่อง อย่างพี่เต๋ออ่ะ ได้ข่าวว่าชอบเรื่องสลัมดังใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่นี่คือไปที่จริง ๆ มาเหรอ
ใช่
ใช่ที่จริงๆมา
เหรอ
จริงๆมาเลย
ค่ะ
แล้วมีอยู่ในหนังสือป่ะ
ม
มี
ี
ไปซื้อค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้ะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังทานเจอยู่นะครับ ก็สามารถมาเช็คอินไปกับเราได้ครับ กับรายการเปรี้ยวปากนะครับ
ค่ะ
ทุกร้านอร่อยไม่จำเจแน่นอน อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องด้วย วันนี้ก็สนุกมากครับ ขอบคุณที่เป็นตัวแทนจอยมาร่วมสนุกกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ผม
ะ
ไว้มาใหม่ บ๊ายบาย
เย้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 
กิน